นี่ก็ทำงานนี่มันในโทรศัพท์หมด นะครับอันนี้เราก็จะดูไลน์ดู YouTube อะไรเนี่ย การออกกำลังกายอาหารยังไงก็ที่จริงมันอยู่ในนี้หมดนะครับอยู่ใน
เรา ยกมือถือเราขึ้นมา มันจะมีข้อความมาเลย สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคารอย่างแบบนี้นะคะ บางทีก็จะ